ถอยหลบเร็วโอ้อาปะเป็นอะไรไหมยังหายใจอยู่หรือเปล่า หลิวเฟิงพ่ายแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยซัดปิวมาไกลได้ขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยหรือว่าพลังของเสี่ยวเฉินจะกลับมาแล้วข่าวใหญ่เลยนะเนี่ยใครมีปัญหาอะไรกับข้าอีกหรือเปล่าพี่เสี่ยวเฉินเรื่องนี้ข้าไม่เกี่ยวข้องด้วยนะ <laughs> ข้าไม่รู้อะไรด้วยเลยเสียงดังเอะอะอะไรกันแล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่พี่หลิวฮั่นพี่หลิวเฟิงได้รับบาดเจ็บหนักเพราะเสี่ยวเฉินอะไรนะหลิวเฟิงเส้นพลังถูกทำลายร่างกายภายในบาดเจ็บสาหัสอาการแย่มากๆเสี่ยวเฉินทำไมเจ้าถึงได้ทำเรื่องโหดร้ายเช่นนี้หลิวฮันเป็นพี่ชายของหลิวเฟิงงานนี้เสี่ยวเฉินจบไม่สวยแน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ขนาดหลิวเฟิงยังแพ้ให้เจ้าชายนิทราที่นอนมาหลายปีได้เลยเสี่ยวเฉินบัดซบเจ้าต้องชดใช้สิ่งที่เจ้าทำกับน้องของข้า คนพวกนี้คิดว่าตะโกนแล้วจะเก่งขึ้นหรือยังไงกันใครไปสอนความคิดนี้ให้กับพวกมันกันนะพลังคชสาร อลังการใช้ได้ไหนขอลองลูบหัวช้างหน่อยสิ อะไรกันงอแขนเล่นโอ้ยข้าเจ็บ เสร็จสักที นะนี่ขนาดยังไม่ได้ใช้ศิลปะการต่อสู้ด้วยซ้ำแพ้หมดรูปเลยเหรอเนี่ยไว้ชีวิตแก่ข้าด้วยเถอะพี่หลิวฮั่นก่อนหน้านี้ยังทำผงาดอยู่เลยไม่ใช่เหรอ อย่าฆ่าข้าเลยถ้าข้าเป็นอะไรไปผู้อาวุโสต้องไม่อยู่เฉยเป็นแน่เพราะข้าเป็นศิษย์ภายใน <laughs> นี่เจ้าข่มขู่ข้าอย่างนั้นเหรอว่าไงล่ะเรื่องวันนี้ให้จบเพียงเท่านี้เจ้าคิดว่าอย่างไรข้าเกลียดที่สุดคือการข่มขู่เจ้าจงหายไปซะ ช้าก่อนข้ามีความลับจะบอกตอนนี้เจียงเมิ่งกำลังตกอยู่ในความยากลำบากเจ้าหมายถึงอะไรกันถ้าข้าจับได้ว่าเจ้าโกหกแล้วก็ข้าจะมาคิดบัญชีกับเจ้าทีหลังดูเหมือนว่าหญิงสาวของร่างกายผู้นี้กำลังมีภัยข้ารับประกันเลยว่าจะไม่ให้เกิดอันตรายใดๆกับผู้หญิงของเจ้าเลยเอ๊ะอะไรกันพลังงานสีดำนี่มันคืออะไรกันดูเหมือนว่าจะเป็นปานของความเป็นห่วงหญิงสาวของวิญญาณเจ้าของร่างเดิมนะเอานี่พี่รีบกินยารักษาเร็วเสี่ยวเฉินถึงแม้ว่าข้าจะทำอะไรเจ้าไม่ได้แต่คนพวกนั้นต้องไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ณห้องโถงชิงหยิน ทำไมเจียงเมิ่งถึงยังไม่ออกมาได้โปรดรออีกสักประเดี๋ยวนางกำลังจะมาแล้วละข้าจะรู้ได้ยังไงว่านางยังอยู่ที่นี่ไม่ใช่ว่าพวกท่านพานางหลบหนีไปแล้วหรอกเหรอเอ๋เงียบไปเลยนะใครคิดขอความเห็นจากเจ้ากันคิดว่าสถาบันของเจ้าดีนักหรือไงกฎชายหญิงบ้าบออะไรกันผิดหลักธรรมชาติเกินไปแล้วฮึแล้วมันยังไงล่ะมีแต่สวรรค์เท่านั้นที่จะกำหนดชีวิตของผู้คนเถียงกันไปก็เปล่าประโยชน์สู้ใช้พลังตัดสินเป็นยังไงล่ะฮึอย่าหาว่าข้ารังแกหญิงสาวก็แล้วกันเข้ามา ฮึเข้ามาเลยอย่าหยุดเดี๋ยวนี้พลังคละแข็งแกร่งมากยิ่งรอนานก็ยิ่งทำให้ทะเลาะกันทำไมไม่รีบให้เจียงเมิ่งออกมากันล่ะนี่ท่านจะมาออกคำสั่งที่นี่ไม่ได้นะก็ไม่ได้อยากจะบังคับหรือออกคำสั่งอะไรหรอกนะ แต่เพื่อความเป็นธรรมต่างหากล่ะพูดมากไปมันเปลืองน้ำลายรู้ไหมนี่มันราชันแห่งดาบใช่มันคือตาราชันแห่งดาบ เมื่อถือแสดงป้ายสัญลักษณ์นี้ทุกคนต้องเชื่อฟังยังไงล่ะมันกำลังจะปะทุ ต้องรีบเร่งฝีเท้าแล้ว เรียนท่านผู้อาวุโสทั้งหลายเจียงเมิ่งได้มาถึงแล้วขอรับนางมาแล้วหรือ ไม่เลวไม่เลวศิษย์เจียงเมิ่งขอคารวะท่านอาจารย์ใหญ่เจียงเมิ่งนั่นแขกผู้อาวุโสเจียงเมิ่งขอคารวะผู้อาวุโสทั้งหลายข้าสงสัยจริงๆว่าทำไมท่านอาจารย์ถึงเรียกข้ามาที่ห้องประชุมแห่งนี้กัน ฮ่าฮ่าฮ่าฟ้าประทานโอกาสดีๆมาให้เจ้าแล้วยังไงล่ะเจียงเมิ่งเอ๋ยนั่นก็คือผู้อาวุโสของเชียงเจียเฟิงคนพวกนี้มาจากสำนักที่มีชื่อเสียง มารับตัวเจ้าเพื่อไปฝึกฝนต่อยังไงล่ะ จะมาพาข้าไปทำไมกันนี่เป็นโอกาสที่ดีที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถมีมันได้นะเจ้ารู้ไหมถ้าอย่างนั้นข้าสามารถพาพี่เสี่ยวเฉินไปได้ด้วยหรือไม่ไม่ได้ข้าเลือกเจ้าเพราะมันคือความสามารถของเจ้าเองเสี่ยวเฉินหมดโอกาสไปตั้งแต่ตอนไร้พรสวรรค์แล้วงั้นท่านผู้อาวุโสได้โปรดกลับไปกันเถอะข้าไม่สามารถทิ้งให้เขาอยู่คนเดียวได้จริงๆนอกจากนี้ท่านโปรดถอนคำพูดด้วยพี่เสี่ยวเฉินน่ะคือคนที่มีพรสวรรค์มากที่สุดตั้งแต่ข้าได้เกิดมาแล้วแล้วก็อย่าว่าร้ายกับท่านพี่ของข้าเช่นนี้อีก ยิ่งยโสยิ่งนัก ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ได้รับการสั่งสอนว่าการเถียงผู้ใหญ่นั้นจะเป็นยังไงถ้ายังจะดื้อดึงต่อไปอย่าหาว่าข้ารังแกผู้หญิงก็แล้วกันเจียงเมิ่งเพื่อประโยชน์ของตัวเจ้าแล้วเจ้าอย่าดื้อดึงเลยเสี่ยวเฉินข้าจะดูแลให้เป็นอย่างดี ท่านอาจารย์ศิษย์ไม่มีวันที่จะทิ้งพี่เสี่ยวเฉินเป็นอันขาดของที่ใช้งานไม่ได้ก็ต้องทำลายทิ้งได้โปรดท่านผู้อาวุโสยั้งมือแก่นางด้วยนางยังอ่อนต่อโลกเป็นอย่างมาก อะไรกัน นะนี่มันท่าคุมวิญญาณ คุมวิญญาณอย่างนั้นเหรอข้าเชื่อว่าใช้เวลาอีกหน่อยการเกลี้ยกล่อมนางก็น่าจะยอมไปแต่โดยดีแล้วการควบคุมวิญญาณมีแต่ผลเสียทั้งร่างกายและวิญญาณใหญ่ท่านต้องทำถึงเพียงนี้กันข้ามีวิธีการจัดการของข้าเองงั้นข้าขอตัวกลับก่อนพลังใครอนุญาตให้เจ้ากลับกัน พี่เสี่ยวเฉินใช่แน่ๆพี่เสี่ยวเฉินในที่สุดพี่ก็ลุกขึ้นมาสักทีแค่ตะโกนประโยคเดียวก็สามารถคายพลังของข้าได้แล้วอย่างนั้นหรอ ขายพลังสะกดวิญญาณได้ถ้าถูกปลุกจากภายนอกจะทำให้ตายได้แต่ตอนนี้เสี่ยวเฉินเจ้าลุกขึ้นมาได้ยังไง แล้วพลังนี่ฉันเชื่อว่าสักวันพี่ต้องตื่นขึ้นมาและลุกขึ้นมาได้ดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นห่วงเจ้าของร่างกายเก่านี้จริงๆสินะเซียวเฉินทำไมเจ้าทำตัวหยาบคายเช่นนี้นั่นคือผู้อาวุโสคนสำคัญในวันนี้เลยนะใช้วิธีสกปรกโสมมควบคุมวิญญาณกับหญิงสาวมีค่าควรแก่การเรียกว่าผู้อาวุโสด้วยอย่างนั้นหรือเจ้าใช้วิธีการใดในการคลายสะกดวิญญาณเพียงแค่ชั่ววูบกันฮึข้าไม่บอกกับเจ้าหรอกแต่วิธีที่เจ้าใช้นั้นมันก็แค่วิชากระจอกกระจอกเท่านั้นเองฮึว่าข้าเป็นวิชากระจอกกระจอกอย่างนั้นเหรอคลายสะกดได้ข้ายังพอให้อภัยแต่นี่มาหยามวิชาของข้าข้ายอมไม่ได้ได้โปรดยั้งมือก่อนเรื่องนี้ค่อยๆคุยกันก็ได้ฮึมันสายไปแล้ว